ช่วงนายกชวนคุย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการอบจภูเก็ตช่วงนายกชวนคุยในวันนี้นะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า อบจภูเก็ตนะครับได้มีกองทุนสองกองทุนด้วยกันนะครับที่ซึ่งเป็นตัวอย่างในภาคใต้นะครับเพราะว่าเราเป็นจังหวัดตอนตอนของภาคใต้ที่ทำโครงการนี้นะครับ โครงการแรกเขาเรียกว่ากองทุน พัฒนาชุมชนนะครับ กองทุนนี้นะครับวัตถุประสงค์คือ นำมาให้ตามตำบลต่างๆนะครับ อบจภูเก็ตตั้งงบประมาณไว้ ตำบลละแสนบาทนะครับที่จะเป็นกองทุน ช่วยเหลือสวัสดิการชุมชน นะครับกองทุนนี้นะครับตอนนี้มี ทุกแห่งแล้วนะครับโดยอบจภูเก็ตสนับสนุนกองทุน สวัสดิการชุมชนนะครับไป ทั่วทางจังหวัดภูเก็ต เป็นสิ่งน่ายินดีนะครับหลังจากอบจภูเก็ต ได้นำกองทุนนี้ไปให้กับ สวัสดิการชุมชนต่างๆทั่วจังหวัดภูเก็ตแล้วตอนนี้อบตเทศบาลไร่แห้งนะครับก็ได้ตั้งกองทุนนี้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นกองทุนที่ให้สวัสดิการชุมชน ตอนนี้สมาชิกที่ทั่วจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้ ทำนำกองทุนนี้ครับไปช่วยเหลือเป็นสวัสดิการในชุมชนแต่ละชุมชน ส่วน ที่อบจให้งบประมาณไปนะครับจะไปช่วยเหลือ <coughs> ในกองในสวัสดิการชุมชนที่ มีผู้ด้อยโอกาสนะครับผู้ยากไร้ ซึ่งไปไปช่วยเหลือ ค่ารักษาพยาบาลนะครับสำหรับคนที่ไม่มีค่ารักษาพยาบาล ตอนนี้ถือว่า จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกในภาคใต้เรานะครับที่มีกองทุนนี้ ที่อบตอบจและก็เทศบาลได้รวมกันนะครับทำงานเป็นทีมนะครับให้สวัสดิการชุมชน กองทุนที่สองนะครับ จังหวัดภูเก็ตโดยอบจภูเก็ตได้ ตั้งกองทุนมารวมกับสำนักงานรับรับประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชนะครับก็เรียกว่า กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ ของผู้พิการนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเราตั้งขึ้นมาเพื่อ ไปรวมกับกองทุนสปสชนะครับที่จะช่วยเหลือคนพิการของจังหวัดภูเก็ต เรามีการประชุมนะครับเพื่อจะใช้เงินกองทุนนี้นะครับปีนึงประมาณ ล้านกว่าบาทนะครับที่อบจ สมทบทุนสปสชนะครับเพราะงั้นกองทุนนี้จะไปดูแลคนพิการทั่วจังหวัดภูเก็ต ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่าตอนนี้ จังหวัดภูเก็ตเราให้สวัสดิการก็คือให้ รถเข็นคนพิการนะครับไม้เท้านะครับ walker ต่างๆนี่ก็ให้กับคนพิการทั่วจังหวัดภูเก็ตในโครงการภูเก็ตแคร์ก็ดีนะครับหรือว่าโรงพยาบาลหมื่นเตียง ตอนนี้ทุกโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นวชิระป่าตองโรงพยาบาลท่าล่าง โรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับเรารวมกันเป็นทีมเพื่อนำ เงินในกองทุนนี้นะครับไปช่วยเหลือ ผู้พิการทั่วจังหวัดภูเก็ตนี่นะครับคือความสำเร็จของจังหวัดภูเก็ตเรานะครับซึ่ง เราให้ดูแลคนพิการทั่วจังหวัดภูเก็ตเมื่ออาทิตย์แล้วนะครับเราประชุมกันเพื่อจะคิดโครงการใหม่ๆนะครับเช่น คนพิการที่ เป็นผู้ด้อยโอกาสนะครับผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเราจะ ไปทำทางลาดทางเดินในบ้านนะครับก็คือบ้านไหนที่ เข็นรถเข็นไปได้ใช้รถเข็นไปได้เราจะไปปรับปรุงบ้านต่างๆเหล่านั้นนะครับ ตอนนี้สจในพื้นที่นะครับกำลังสำรวจรวมกับอสมนะครับรวมกับทางสาธารณสุข ซึ่งจะทำโครงการนี้ไปทุกตำบลนะครับว่าบ้านหลังไหนที่เป็นมีผู้พิการแต่ว่าไม่ไม่สามารถเอารถเข็นขึ้นลงได้นะครับเราจะไปปรับปรุง บ้านแต่ละหลังนะครับที่ เป็นบ้านผู้ด้อยโอกาสนะครับผู้ไม่สามารถไม่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นี่เป็นอีกบริการหนึ่งนะครับที่อบจภูเก็ต ที่พ่อมาซ่าพี่น้องประชาชนนะครับว่า จะทำอบจภูเก็ตให้เป็นอบจแห่งการให้บริการ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็น ผู้พิการนะครับผู้ด้อยโอกาสนะครับที่จำเป็นต้องใช้รถเข็นนะครับอย่าลืมแจ้งมาที่อบจภูเก็ตนะครับที่ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ดนะครับที่อบจภูเก็ตรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆนะครับเพื่อบริการประชาชน ช่วงนี้นะครับ เราต้อง ดูแลนะครับคนที่เป็นผู้พิการนะครับคนด้อยโอกาสเยอะนะครับเพราะว่าบางคนนี่ ไม่มีโอกาสไปขึ้นทะเบียนคนพิการเลยไม่มีรถนะครับไปรับตอนนี้อบจภูเก็ตเรา จัดรถรถฉุกเฉินนะครับไปยังอบตไปยังเทศบาล ทั่วจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชม มีเหตุฉุกเฉินนะครับกรุณา โทรไปใช้บริการนะครับหนึ่งหกหกเก้านะครับ เบอร์นี้สำคัญมากครับท่านเห็นท่านผู้ชมเห็นอุบัติเหตุเกิดที่ไหนนะครับเห็นเหตุเหตุฉุกเฉินเกิดที่ที่ไหนนะครับมีคนไข้คนป่วยนะครับที่จำเป็นต้องเรียกใช้อย่างฉุกเฉินในโทรไปเบอร์นี้นะครับ หนึ่งหกหกเก้าครับ พวกเรานะครับซึ่งทำงานด้านสาธารณสุขรวมกันกับสาธารณสุขจังหวัดนะครับ จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทีมงานอบจแล้วก็อบตเทศบาลทุกแห่งทั่วจังหวัดภูเก็ตนะครับจะนำรถฉุกเฉินไปช่วยทันทันทีตอนนี้รถฉุกเฉินนะครับจอดอยู่ที่ ตำบลต่างๆอย่างที่ไม้ข้าวนะครับที่ป่าคลอกนะครับที่ ป่าตองก็ดีนะครับที่กะตะกะรนเรามีรถฉุกเฉินอยู่ทุกแห่งนะครับทุกตำบลแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับเจอเหตุการณ์มาเลยนะครับจำเบอร์ให้ดีนะครับหนึ่งหกหกเก้าโทรทันทีนะครับเราจะบริการท่านผู้ชมนะครับทั่วจังหวัดภูเก็ตครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมรายการอบจภูเก็ตช่วงนายกชวนคุยโดยตลอดครับขอบคุณมากครับ ช่วงนายกชวนคุย